การขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอคลองท่อม มีการบูรณาการความร่วมมือหน่วยงานภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ภายใต้การนำของนางณัฐยา ผาสุข นายอำเภอคลองท่อม ประธานคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอคลองท่อม ขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยการประชุมทีมปฏิบัติการ ทีมพี่เลี้ยง ร่วมกับหน่วยงานองค์กรภาคีเครือข่าย เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจในการให้การช่วยเหลือครัวเรือนเป้าหมาย ทีมปฏิบัติการและทีมพี่เลี้ยง ร่วมวิเคราะห์กับครัวเรือน ค้นหาความต้องการร่วมกันแก้ไขปัญหา โดยใช้หลัก4 ท ได้แก่ ทัศนคติ ทักษะ ทรัพยากร และทางออก ครัวเรือนนายสุชาติ ณ พัทลุง อายุ 52 ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 173 บ้านบางเตียว หมู่ที่ 2 ตำบลคลองท่อมเหนือ อำเภอคลองท่อม จังหวัด Krabi มาประมาณ 9 ปี มีสมาชิกอยู่ร่วมกันในครัวเรือนจำนวนทั้งสิ้น 7 คน สมาชิกในครัวเรือนประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป มีรายได้น้อย ไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง ครัวเรือนได้สร้างที่พักอาศัยขนาดเล็กในสวนยางพารา ตั้งอยู่บนที่ดินของครอบครัวลูกเขย ไม่มีเอกสารสิทธิ์ เป็นบ้านที่สร้างแบบชั่วคราวด้วยเศษไม้ ไม้ไผ่สาน เศษผ้ายางผสมกัน กั้นไม่ครบทุกด้าน ประตูบ้านปิดด้วยผ้า หลังคาบ้านมุงด้วยสังกะสีเก่าๆ พื้นบ้านเป็นพื้นดิน ปูด้วยเสื่อน้ำมันและผ้ายาง ภายในบ้านไม่มีการกั้นห้องเป็นสัดส่วน มีการจัดวางของใช้บนพื้นดินทั่วบริเวณบ้าน สภาพบ้านโดยรวมชำรุด ไม่เหมาะแก่การพักอาศัย ไม่มีไฟฟ้าใช้ และไม่มีห้องน้ำห้องส้วม ส่วนบุตรทั้งสองคนอยู่ในวัยเรียนแต่ไม่ได้ศึกษาต่อ เนื่องจากไม่มีทุนการศึกษา จะต้องออกมาช่วยพ่อทำงานรับจ้างรายวัน ทีมพี่เลี้ยงร่วมกับกศน.ตำบลคลองท่อมเหนือ ได้ช่วยประสานให้บุตรได้ศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษา และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองท่อมเหนือ ได้แนะนำให้เข้าไปสมัครงานเป็นแม่บ้านที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองท่อมเหนือ เพื่อหารายได้ พร้อมกับการศึกษาต่อกศน.ควบคู่ไปด้วย นายสุชาติ ณ พัทลุง มีหลาน1คน ในวัย 6 เดือน มีโรคประจำตัว เป็นโรคโลหิตจางตั้งแต่กำเนิด โดยเข้ารับการรักษาตัวอย่างต่อเนื่องกับโรงพยาบาล Krabi แพทย์นัดเจาะเลือดทุก 2 เดือน พบว่าผลเลือดเป็นปกติดี และจะนัดครั้งถัดไปในเดือนพฤษภาคมนี้ วันที่ 29 ธันวาคม 2564 นางสุภาเพ็ญ ศิริมาศ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ ชมรมแม่บ้านมหาดไทย นายอำเภอคลองท่อม ทีมปฏิบัติการ และทีมพี่เลี้ยง ลงพื้นที่ติดตามและเยี่ยมเยียน พร้อมทั้งให้การช่วยเหลือเบื้องต้น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองท่อมเหนือ และประชาชนในพื้นที่ ร่วมกันดำเนินการจัดหาอิฐ ปูน ทราย หิน สำหรับเป็นวัสดุก่อสร้าง และทางกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลคลองท่อมเหนือ ดำเนินการจัดหาแรงงานในการก่อสร้าง เตรียมความพร้อมในการสร้างบ้านใหม่ให้นายสุชาติ ณ พัทลุง ขนาด 4 คูณ 6 เมตร พร้อมห้องน้ำ โดยบุตรเขยของนายสุชาติได้ยินยอมให้ปลูกสร้างที่อยู่อาศัยจำนวน 1 ไร่ วันที่ 29 เมษายน 2565 ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ พัฒนาการจังหวัดกระบี่ หัวหน้าส่วนราชการ และคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดกระบี่ ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนและให้กำลังใจ ตามปฏิบัติการ Krabi Steady
อยากให้เธออยู่ตรงนี้ด้วยกัน อยู่ในดินแดนในฝัน งามล้ำเกินบรรยาย ปล่อยใจลอยลอย
ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ จะขยายเขตไฟฟ้าให้ครับ เชิญครับ
มันสาดสาดอาบแสงของดวงตะวัน คุยกับพระจันทร์ ฉันคือกระบี่ ผู้คนงามต่างมีน้ำใจ ไปทางไหนมีแต่รอยยิ้ม ดังคำขวัญเมืองน่าอยู่ ผู คนน่ารัก
การขับเคลื่อนการปฏิบัติการ Krabi Steady อำเภอคลองท่อมในระยะต่อไป ทีมพี่เลี้ยงร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐ และภาคประชาสังคม จะร่วมกันบูรณาการลงพื้นที่ติดตามแก้ไขปัญหาของครัวเรือน ตามแผนพัฒนาครัวเรือน เพื่อให้ครัวเรือนเป้าหมายสามารถพึ่งตนเองได้ต่อไป
อยู่ตรงนี้ด้วยกัน